หน่อยครับ สุดยอด
เฮ้ยเจ๊ทำอะไร
โอ้โหไม่ไหว เขาเขาว่าช่วงนี้มะพร้าวกินแล้วมันดี
ทำไมอ่ะ
อยากได้สักสามสี่ลูกเอาไปกินที่บ้านซะหน่อย
ของพี่น่าจะต้องกินทั้งทลายแล้วล่ะ
<laughs> เอาสวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน SUMO เรามาที่ เอ่อที่อำเภอสวนผึ้งนะครับ จังหวัดราชบุรี วันนี้มาที่ สวนผึ้งค่อยฟาร์มนะครับของพี่มั่มนะครับ วันนี้เขาบอกว่าจะมี การเอาปลาที่ พี่มั่มของพี่มั่มเองแล้วก็ของ สมาชิกที่คนรักปลาคาร์ฟครับเอามาฝากคุณไว้ที่นี่ น่าจะประมาณช่วงเดือนตุลาที่แล้วครับวันนี้ก็จะเอาปลาขึ้นบ่อดิน เดี๋ยวเราจะตามไปดูว่าเขาทำ เขาทำยังไงบ้างนะครับวิธีการเอาปลาขึ้นจากบ่อดินรอชมนะครับ
แต่ถ้านินนี่จานหนึ่งเลยนะตัว แต่พี่หมอไม่ได้ปล่อยน้ำหมดใช่ไหม จะใส่ไม่ขาดบ่อเลยนะ
ร้อยฮาราชิ โอ้ อุ๊ยปูปูนี่ขา
โอ้ พระเอก พระเอกนั่นนี่
เอาตัวนี้
อืมปั้นดีนะไม่มีไฟนะ
อืม
นี่ตัวนี้นี่ ไหนนะ
ปลามาโชว์ของเรื่อง
ตีตีตีอะไรโอ้โห เอาใส่บ่อ
มันตายแล้วเหรอ
ยัง
ค่อยชีวิต
เออนี่ดี
แต่งหน่อย
หลุดจากไหน
เก็บหน่อยตันตัวโทว่าไว้นะ สองเม็ดเอง
พี่ประคองปลาอยู่เข็มเอา อะไรนะ
เนี่ยตันโจร
ถอยนู่นนะเจ้า
หาลงบ่อไหน ได้
ถ่ายได้ถ่ายยัง
ลงบ่อไหน
บ่อนี้
ตัวนี้ต้องไปแล้วปลาคาร์ฟไม่กิน
แล้วแต่พี่เลย
อะไร
ในบ่อที่เหลือ
เมียผู้ เฮ้ยตัวเมีย เป็นนอสอ เป็นนอสอ
อยากวัดตรงไหนไหม
ใช่ครับ
หกสิบหก
หกสิบหกเซนใช่ไหม
ครับ
หกสิบหกเซนจากห้าสิบห้าสิบเอ็ดเซน
ไอ้ไอ้ลำนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็หกสิบสองหกสิบสองเซน แต่ลำพอสมควร